ผม สนับสนุนคุณสิริกัญญาเปิดธนาคารเพิ่มครับ ผมพูดในฐานะนักวิชาการจริงๆ ในฐานะผู้ประเมินค่าทรัพย์สินให้ธนาคารทั้งหลาย และในฐานะนายกสมาคมการค้าอสังหาริมทรัพย์สากล หรือ FIABCI ซึ่งเป็นสมาคม หรือ Federation ด้านอสังหาริมทรัพย์ที่มีสมาชิกทั่วโลกมากที่สุดครับ
นะคะอีกทางหนึ่งคือทำให้แบงก์มันเยอะขึ้น ทุกวันนี้เรามีแบงก์สักกี่แบงก์กันเนาะไม่ถึง 20 แบงก์ทั้งที่ประชาชนมี 70 ล้านคนเนี่ยมันแทบจะน้อยที่สุดในโลกอยู่แล้วที่แบบว่าไม่มีประเทศไหนที่มีธนาคารน้อยขนาดนี้ ที่ผ่านมาเขาจะเปิดใบอนุญาตธนาคารใหม่เนาะเรียกว่า virtual bank นะคะคือเป็นธนาคารออนไลน์เนาะ ก็บอกโอ้ดีก็คือมีธนาคารเพิ่ม เราก็ได้มีตัวเลือกเนาะเขาก็ต้องแข่งกันลดดอกเบี้ยให้เราได้กู้ด้วย ปรากฏว่าให้ใบอนุญาตเพิ่มมา3ใบ แบบนี้คือไม่ได้นะคะก็คือเพิ่มมา3ใบก็ยังไม่ครบ20แบงค์อยู่ดีนะคะดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันมีคนที่รู้ว่ามันมี demand มันมีคนอยากกู้อยู่ไม่งั้นไม่มีเงินแอปเงินกู้มากมายเต็มไปหมดเนาะแต่ว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็หวงเหลือเกินกว่าจะให้ใบอนุญาตเปิดธนาคารเพิ่มเนี่ยไม่ยอม
มีบางคนนะครับบิดเบือนคำพูดของคุณสิริกัญญาหาว่าจะเปิดธนาคารเพิ่มเพื่อให้คนได้ไปกู้กันเยอะๆสร้างหนี้ แล้วก็บอกว่ากลัวธนาคารจะเจ๊ง ไอ้ที่ธนาคารจะเจ๊งอะไรต่างๆมันอยู่ที่การควบคุมครับไม่ใช่อยู่ที่จำนวน ประเด็นสำคัญที่ต้องมีธนาคารเพิ่มเนี่ยนะครับก็เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้กับดอกเบี้ยเงินฝากมันต่างกันมหาศาลเลยครับประมาณ 5% เป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ยังได้ค่านายหน้าแค่ 3% นี่อยู่เฉยๆมีคนเอามาฝากและมีคนไปกู้ได้ตั้ง 5% อย่างนี้มันเกินไปไหมครับ ถ้ามีธนาคารมากๆเนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากก็จะสูงกว่านี้เงินกู้ก็จะต่ำกว่านี้ ในหลายประเทศเนี่ยครับช่องว่างระหว่างอัตราดอกเบี้ยเงินกู้กับอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับต่างกันแค่ 1 2 3% เท่านั้นเองครับไม่ได้ต่างกันมหาศาลแบบนี้ แล้วอย่างนี้เราไม่ควรให้มีการเพิ่มจำนวนธนาคารนะครับยิ่งถ้ามีธนาคารในประเทศธนาคารต่างประเทศมาเปิดกันเยอะๆเนี่ยครับยิ่งมีการแข่งขันเห็นไหมครับธนาคารเปิดมากๆเนี่ยครับก็จะทำให้ระบบเศรษฐกิจดีขึ้นต่างหากนะครับส่วนการควบคุม ธนาคารให้อยู่ในระบบระเบียบที่ดีไม่ให้เจ๊งนั้นเนี่ยครับเป็นหน้าที่ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับไม่ใช่ว่าเราก็เลยไม่ให้ตั้งธนาคารใหม่ การไม่ให้ตั้งธนาคารใหม่นี่เพื่อเป็นการส่งเสริมการผูกขาดหรือเปล่า